สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาแกะรีวิวกันนะ ซึ่งจริงๆแล้วแอมยังคิดแบบว่าชื่อ episode ไม่ออกเลยว่าแบบจะชื่อ episode อะไรดี เพราะว่าก่อนหน้านี้ทำรีวิวไปแล้วนะคะแต่ว่าเป็นรีวิวแบบซื้อมาแบบงงๆบ้าง หรือว่าซื้อตามฝรั่งบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่ายังคิดชื่อ episode แบบข้างหน้าไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรดีนะ ให้ยังไงขอความคิดเห็นกันหน่อยนะคะ ช่วยแบบว่าคอมเมนต์มาคุยกันหน่อยเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอมจะมาแกะรีวิวนี่เลยเป็นมาสคาร่าของ Mistine นะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะ รุ่นปูปายานะคะ เป็นรุ่นนี้นะ สีเขียวนกยูงนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วแอมจะบอกว่าแอมคนหนึ่งอ่ะเป็นคนที่ชอบใช้มาสคาร่า Mistine มากนะ และรุ่นที่แอมชอบมากที่สุดนะคะ แล้วก็พูดไปเยอะมากนะ คือนี่เลย รุ่นของปูปายาเช่นกันนะ เป็นรุ่นสีดำรุ่นนี้นะคะ แอมใช้เกิน 10 อันแล้วนะ แล้วก็เป็นของที่ใช้จริงซื้อใช้ซ้ำๆด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอแอมเห็นรุ่นนี้ออกมานะคะ แอมก็เลยรู้สึกว่าอยากมาทำรีวิวนะ เพราะว่าอยากรู้ว่าเขาจะดีกว่ารุ่นนี้หรือเปล่านะ รุ่นที่แอมชอบนะคะอ่ะเดี๋ยวมาขอแกะลองกันเลยเนาะ เสียงอาจจะมีเสียงฟ้าร้องหรืออะไรหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังจะตกแล้วนะคะ ข้างนอกก็มืดมากเลยเนาะอ่ะก็ลักษณะข้างนอกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เขาทำมาเป็นรูปแบบแบบสีเขียวๆแบบนี้เลยนะคะ รูปมาสคาร่ามาได้ค่อนข้างสวยเลยนะ หัวเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะดูกันว่าเขาจะยาวจริงหรือเปล่านะคะ อันนี้เป็นการแกะใช้ครั้งแรกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผลของการปัดมาสคาร่านะคะ จะเป็นยังไงเนาะ ซึ่งปกติแล้วเวลาที่เปิดใช้มาสคาร่าครั้งแรกอะเนื้อมาสคาร่าเขาจะไม่ออกมาเยอะมากนะ เปิดใช้ครั้งแรกแต่ว่าขนตาให้ความยาวดีมาก แอบตกใจ แต่ข้อหนึ่งที่แอมชอบมาสคาร่าของ Mistine นะ เพราะว่าเขาล้างออกค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองตานะ คือไม่ต้องขยี้เลยนะคะ แล้วก็ดำสนิทดีนะ ที่สำคัญราคาแบบถูกมากนะคะ ประมาณ100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ จะปัดข้างล่างนิดนึงนะคะ ขอจุ่มเพิ่ม เราก็จะปัดซ้ำกันอีกสักครั้งนะคะ เพื่อมาดูว่าเขาจะยาวได้สุดเนี่ยเท่าไหนเนาะ แต่เท่าที่ดูแล้วนะคะ เขาต่อได้ค่อนข้างยาวเลยนะ แล้วก็สีของมาสคาร่านะคะดำสนิทดีนะ โอเคค่ะสำหรับด้านที่ปัดแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่ได้ปัดก็จะเห็นแบบความแตกต่างได้อย่างชัดเจนนะคะ ว่าด้านนี้เนี่ยเขาแบบให้ความยาวดีมาก แล้วก็งอนดีนะคะ รวมถึงขนตานะคะดำสนิทนะคะแล้วก็เรียงตัวกันค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยจ้า โอเคค่ะ หลังจากปัดมาสคาร่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งสองข้างก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ซึ่งให้ขนตาแบบยาวมากเลยนะคะ เหมือนที่เขาบอกว่าอะไรอะยาวแบบขนตาเหิน200 องศานะคะ แล้วก็แบบว่าฟูมากเลยนะคะ แล้วก็ขนตาเนี่ยดำสนิทดีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าปัดง่ายนะ เพราะว่าหัวของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็หัวแปลกดีนะ เพราะว่าปกติแอมจะชอบใช้รุ่นนี้มากนะ แต่ว่ารุ่นเนี้ยหัวเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ปัดง่ายเหมือนกันนะ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แอมชอบนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มารีวิวรุ่นนี้ให้ได้ดูกันเนาะ เพราะว่าเป็นรุ่นที่เขาออกใหม่นะคะ ว่ามันดีไม่ดีอะไรยังไงนะคะ ก็ลองไปดูกันเนาะของ Mistine เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นของที่แบบ ราคาไม่แพงนะคะเราก็แบบว่าใช้ดีด้วยนะแล้วก็คลิปนี้ไม่มีการสปอนเซอร์ใดทั้งสิ้นนะคะเป็นคลิปที่อยากทำเองนะคะก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆหลายๆคนนะคะตอนนี้เนี่ยแอมมี Facebook Fanpage แล้วนะชื่อว่า Amy Kitiya ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้าแล้วก็มี Instagram นะคะชื่อว่า makeup_amy นะคะถ้าครั้งหน้ามีอะไรใหม่ๆนะคะมาน่าลองเล่นหรือว่าใครอยากให้แอมรีวิวอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย